ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ถูกโอบล้อมด้วยป่าไม้หนาทึบและสายหมอกที่ลอยตัวเหนือพื้นดินในยามเช้ามีเด็กหญิงอายุสิบเอ็ดปีชื่อน้ำฝนเธอเป็นเด็กที่สงสัยชอบสำรวจสิ่งแปลกใหม่รอบตัวเสมอ วันหนึ่งขณะที่น้ำฝนกำลังเดินอยู่ใกล้ชายป่าเธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆที่ดึงดูดความสนใจของเธอ เสียงนั้นเหมือนเสียงลมพัดผ่านใบไม้แต่ก็ไม่ใช่มันเป็นเสียงที่เหมือนมีใครกำลังเรียกเธอ เธอเดินตามเสียงนั้นไปเรื่อยๆจนพบกับชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่บนตอไม้เก่าๆชายคนนั้นใส่เสื้อผ้าสีหมองคล้ำใบหน้าของเขาซูบผอมแต่ดวงตาของเขาส่องประกายแปลกประหลาด มากันได้อย่างไรชายชราถามด้วยเสียงแหบๆน้ำฝนรู้สึกได้ถึงความเย็นที่ค่อยๆคลืบคลานขึ้นตามหลังของเธอเธอพยายามตอบแต่เสียงของเธอติดอยู่ในลำคอ รอบตัวเธออากาศเริ่มหนาวขึ้นเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ดังขึ้นเรื่อยๆราวกับธรรมชาติกำลังเตือนเธอให้ระวัง ชายชราค่อยๆยืนขึ้นตัวเขาสูงกว่าที่เธอคิดไว้มากเขาก้าวเข้ามาหาเธอทีละก้าว น้ำฝนรู้สึกได้ถึงกลิ่นอับๆคล้ายดินชื้นผสมกับกลิ่นเหม็นเน่าที่โชยเข้ามาในจมูกของเธอเธอพยายามถอยหลังแต่เท้าของเธอเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น อย่ากลัวชายชราพูดอีกครั้งแต่คราวนี้เสียงของเขาเปลี่ยนไปมันลึกและก้องกังวานราวกับไม่ใช่เสียงของมนุษย์ น้ำฝนเหลือบมองไปรอบๆและสังเกตเห็นว่าต้นไม้รอบตัวเธอกำลังค่อยๆโค้งลงมาราวกับกำลังโค้งคำนับชายชราคนนั้น เธอรู้สึกได้ถึงบางสิ่งบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้เท้าของเธอมันเป็นความรู้สึกที่ทำให้เธอต้องกรีดร้องแต่เสียงของเธอกลับหายไปในอากาศ ชายชรายื่นมือออกมามือของเขาไม่ใช่มือของมนุษย์อีกต่อไปมันเป็นกิ่งไม้แห้งๆที่กำลังยืดยาวออกมาหาเธอ น้ำฝนรู้สึกได้ถึงความชื้นที่ค่อยๆซึมผ่านรองเท้าของเธอเธอมองลงไปและเห็นว่าพื้นดินกำลังกลายเป็นโคลนสีดำและมีมือเล็กๆจำนวนมากกำลังโผล่ออกมาจากโคลนนั้น เสียงหัวใจของเธอเต้นดังขึ้นเรื่อยๆเธอพยายามหาทางหนีแต่ทุกทิศทางรอบตัวเธอกำลังถูกปิดกั้นด้วยกิ่งไม้ที่เคลื่อนไหวได้ ชายชราค่อยๆเปิดปากของเขาแต่สิ่งที่โผล่ออกมาไม่ใช่ลิ้นมันเป็นรากไม้ที่กำลังเลื้อยออกมาหาเธอ น้ำฝนรู้สึกได้ถึงความหวาดกลัวที่ท่วมท้นเธอเหลือบมองไปที่ดวงตาของชายชราคนนั้นและพบว่ามันไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์อีกต่อไปมันเป็นช่องว่างมืดๆที่ดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว และแล้วเธอได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้งแต่คราวนี้เสียงนั้นมาจากทุกทิศทางรอบตัวเธอ ยินดีต้อนรับสู่โลกของเรา น้ำฝนรู้สึกได้ถึงบางสิ่งบางอย่างกำลังดึงเธอลงไปลงไปลงไป และทุกอย่างก็มืดสนิท แต่เรื่องราวยังไม่จบเพราะในความมืดนั้นน้ำฝนเริ่มได้ยินเสียงหัวใจเต้นแต่ไม่ใช่หัวใจของเธอ และเสียงนั้นกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆในความมืดมิดนั้นเสียงหัวใจเต้นดังขึ้นเรื่อยๆจังหวะมันหนักหน่วงและไม่เป็นธรรมชาติราวกับว่ามันกำลังเต้นอยู่ในหัวของเธอ น้ำฝนพยายามขยับตัวแต่ร่างกายของเธอเหมือนถูกมัดไว้ด้วยเชือกที่มองไม่เห็นเธอรู้สึกได้ถึงความเย็นที่ค่อยๆคลืบคลานขึ้นตามแขนขามันไม่ใช่ความเย็นธรรมดามันเป็นความเย็นที่เหมือนมีชีวิต และแล้วเธอก็เริ่มเห็น แสงสลัวๆเริ่มปรากฏขึ้นในความมืดมันเป็นแสงสีเขียวคล้ำกระพริบกระพริบราวกับดวงตาของสัตว์ร้ายแสงนั้นค่อยๆขยายวงกว้างขึ้นและน้ำฝนก็ได้เห็นว่า เธอไม่ได้อยู่ในที่มืดอีกต่อไป เธออยู่ในป่าแต่ไม่ใช่ป่าธรรมดา ต้นไม้รอบตัวเธอสูงชะลูดเปลือกไม้สีดำสนิทกิ่งก้านของมันบิดเบี้ยวเหมือนกำลังขยับตัวดวงตาสีเขียวคล้ำที่เธอเห็นนั้นคือดวงตาของต้นไม้ น้ำฝนรู้สึกได้ถึงลมหายใจของป่ามันร้อนและเหม็นเน่าเธอพยายามกรีดร้องแต่เสียงของเธอถูกกลืนหายไปในอากาศ และแล้วเธอก็เห็นเขา ชายชราคนนั้นยืนอยู่ห่างจากเธอไม่กี่ก้าวแต่เขาดูแตกต่างไปจากเดิม ร่างกายของเขาค่อยๆเปลี่ยนรูปเปลือกไม้เริ่มคลุมตัวเขากิ่งไม้งอกออกมาจากแขนขาดวงตาของเขากลายเป็นช่องว่างมืดๆที่ดูดกลืนแสง เรารอเธอมานานแล้วเสียงของเขาก้องกังวานในหัวของน้ำฝน เธอรู้สึกได้ถึงบางสิ่งบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวใต้เท้าของเธออีกครั้งเธอมองลงไปและเห็นรากไม้สีดำกำลังค่อยๆโผล่ออกมาจากพื้นดิน รากไม้เหล่านั้นกำลังเลื้อยขึ้นมาหาเธอ น้ำฝนพยายามถอยหลังแต่เท้าของเธอถูกยึดไว้ด้วยรากไม้ที่แข็งแรงเธอรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่ค่อยๆคลืบคลานขึ้นตามขา และแล้วเธอก็ได้ยินเสียง เสียงเด็กๆร้องเพลง เสียงนั้นมาจากที่ไกลแต่ก็ใกล้เข้ามาทุกที น้ำฝนเหลือบมองไปรอบๆและเห็นเงาร่างเล็กๆกำลังเดินเข้ามาหาเธอ พวกเขาเป็นเด็กแต่ไม่ใช่เด็กธรรมดา ผิวหนังของพวกเขาเป็นสีเทาดวงตากลวงเปล่าและรอยยิ้มของพวกเขามันกว้างเกินไป มาเล่นกับเราสิเสียงของพวกเขาดังขึ้นพร้อมกัน น้ำฝนรู้สึกได้ถึงความหวาดกลัวที่ท่วมท้นเธอพยายามปิดตาแต่ภาพเหล่านั้นยังคงอยู่ และแล้วเธอได้ยินเสียงชายชราคนนั้นอีกครั้ง นี่คือโลกของเราและเร็วๆนี้มันจะกลายเป็นโลกของเธอเช่นกัน น้ำฝนรู้สึกได้ถึงรากไม้ที่กำลังคลืบคลานขึ้นมาถึงเอวของเธอมันแข็งและเย็นเธอพยายามดิ้นรนแต่ทุกการเคลื่อนไหวของเธอกลับทำให้รากไม้เหล่านั้นรัดแน่นขึ้น เสียงเด็กๆร้องเพลงดังขึ้นเรื่อยๆและน้ำฝนก็เริ่มรู้สึกว่า ร่างกายของเธอกำลังเปลี่ยนไป ผิวหนังของเธอเริ่มแข็งขึ้นแขนขาของเธอเริ่มหนักและไม่ตอบสนองและในใจของเธอความหวาดกลัวเริ่มจางหาย แทนที่ด้วยความรู้สึก ที่เป็นหนึ่งเดียวกับป่า แต่แล้ว เสียงใหม่ก็ดังขึ้น เสียงนั้นแตกต่างจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอได้ยินมา มันเป็นเสียง ของมนุษย์ น้ำฝน เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งและน้ำฝนก็รู้สึกได้ถึงบางสิ่งบางอย่างกำลังดึงเธอกลับ รากไม้ที่รัดเธอเริ่มคลายตัวความมืดรอบตัวเธอเริ่มจางหาย และแล้ว เธอก็ได้เห็นแสงสว่าง แสงนั้นเจิดจ้าและอบอุ่น แต่มันก็ยังไม่จบ เพราะในแสงสว่างนั้น น้ำฝนเห็นเงาร่างของชายชรา เขายืนอยู่ตรงนั้น และรอยยิ้มของเขา มันกว้างขึ้นเรื่อยๆเราจะพบกันอีก เสียงของเขาดังขึ้นในหัวของน้ำฝน และแล้ว ทุกอย่างก็มืดลงอีกครั้ง แต่คราวนี้ น้ำฝนรู้สึกได้ถึงความอบอุ่น และเสียงที่คุ้นเคย น้ำฝนตื่นสิ เธอค่อยๆลืมตาขึ้น และพบว่าตัวเอง กำลังนอนอยู่บนเตียง แต่ในใจของเธอ ยังคงได้ยินเสียงกระซิบ ของป่า และชายชรา ที่รอเธออยู่ น้ำฝนลืมตาขึ้นแสงแดดยามเช้าส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้องเธอรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นของผ้าห่มที่คลุมตัวอยู่แต่ในใจของเธอยังคงมีเสียงกระซิบนั้นก้องกังวาน น้ำฝนตื่นแล้วหรือยังเสียงแม่ดังมาจากห้องข้างๆน้ำฝนพยายามยิ้มตอบแต่ความรู้สึกแปลกๆยังคงค้างอยู่ในใจเธอมองลงไปที่มือของตัวเอง และตกใจ บนข้อมือของเธอมีรอยแดงเป็นทางยาวราวกับถูกอะไรบางอย่างรัดไว้ เธอพยายามถูๆดูแต่รอยนั้นไม่หายไปมันรู้สึกเย็นและแข็งเหมือนเปลือกไม้ น้ำฝนเสียงแม่ดังขึ้นอีกครั้ง มาแล้วค่ะน้ำฝนตอบกลับพยายามกลบเกลื่อนความหวาดกลัวในใจ เธอลุกออกจากเตียงและเดินไปที่หน้าต่าง ป่ายังคงอยู่ตรงนั้นอยู่ไกลออกไปแต่เช้านี้มันดูแตกต่างไปจากเดิม ต้นไม้ดูสูงขึ้นใบไม้สีเขียวเข้มกว่าปกติและเธอรู้สึกได้ว่าป่ากำลังมองกลับมาที่เธอ น้ำฝนสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง เรารอเธออยู่ เสียงนั้นดังขึ้นในหัวของเธอเธอพยายามสั่นหัวเพื่อให้เสียงนั้นหายไป น้ำฝนลงมากินข้าว เธอรีบเดินออกจากห้องแต่ระหว่างที่เดินลงบันไดเธอรู้สึกได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง พื้นไม้ใต้เท้าของเธอรู้สึกนุ่มผิดปกติราวกับเธอกำลังเดินบนดิน เธอมองลงไปและเกือบกรีดร้อง พื้นไม้กำลังเปลี่ยนเป็นรากไม้ค่อยๆคลืบคลานขึ้นมาตามขั้นบันได น้ำฝนรีบวิ่งลงไปชั้นล่างแต่เมื่อเธอหันกลับไปมองทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ เป็นอะไรไปลูก แม่ถามด้วยเสียงกังวล เปล่าค่ะไม่มีอะไรน้ำฝนตอบพยายามยิ้ม แต่ในใจของเธอความรู้สึกนั้นยังคงอยู่ ตลอดวันนั้นน้ำฝนพยายามทำตัวเป็นปกติแต่ทุกสิ่งที่เธอสัมผัสรู้สึกแตกต่างไปจากเดิม ดินในสวนรู้สึกอุ่นและนุ่มเหมือนมีชีวิต ต้นไม้ในบ้านใบไม้ของมันกระพริบราวกับกำลังมองเธอ และเมื่อเธอจับมือตัวเองมันรู้สึกแข็งราวกับเปลือกไม้ เมื่อถึงเวลากลางคืนน้ำฝนนอนอยู่บนเตียงพยายามหลับตา แต่แล้ว เธอได้ยินเสียง เสียงร้องเพลง เสียงเด็กๆมันดังขึ้นมาจากนอกหน้าต่าง น้ำฝนรู้ตัวว่าเธอไม่ควรไปแต่ร่างกายของเธอขยับตัวเอง เธอลุกออกจากเตียงเดินไปที่หน้าต่าง และมองออกไป ในแสงจันทร์เธอเห็นพวกเขา เด็กๆพวกเขายืนอยู่ตรงนั้นยิ้มให้เธอ มาเล่นกับเราสิ เสียงของพวกเขาดังขึ้นในหัวของเธอ และแล้ว น้ำฝนก็รู้สึกได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง กำลังดึงเธอออกไป ออกไปสู่ป่า ออกไปสู่ โลกของพวกเขา และเธอ ก็เริ่มก้าวเดิน โดยไม่สามารถหยุดตัวเองได้ เพราะในใจของเธอ เสียงกระซิบนั้นยังคงดังขึ้นเรื่อยๆมาเถอะเรารอเธออยู่ และเมื่อเธอเดินออกจากบ้าน เธอได้ยินเสียงปิดประตู เสียงนั้นดังขึ้น ราวกับว่า บ้านของเธอ กำลังบอกลาเธอ ไปตลอดกาล น้ำฝนก้าวเท้าออกจากบ้านความมืดของคืนนี้หนาทึบกว่าทุกคืนที่เธอเคยรู้จักเสียงจิ้งหรีดร้องดังขึ้นจากทุกทิศทางราวกับธรรมชาติกำลังเตือนเธอถึงอันตรายที่รออยู่แต่เธอหยุดตัวเองไม่ได้ เท้าของเธอสัมผัสกับพื้นดินที่เย็นชื้นมันรู้สึกนุ่มและมีชีวิตราวกับป่ากำลังหายใจอยู่ใต้เท้าของเธอ แสงจันทร์ส่องผ่านใบไม้สร้างเงารูปประหลาดบนพื้นดินน้ำฝนมองเห็นรอยเท้าเล็กๆเรียงกันเป็นทางมันเป็นรอยเท้าของเด็กๆมาเล่นกับเราสิเสียงกระซิบนั้นดังขึ้นอีกครั้ง น้ำฝนเดินตามรอยเท้าเหล่านั้นเข้าไปในป่าทุกก้าวที่เธอก้าวเข้าไปลึกขึ้นความมืดก็ดูดกลืนเธอมากขึ้นเสียงลมพัดผ่านใบไม้ดังขึ้นเรื่อยๆราวกับป่ากำลังพูดกับเธอ และแล้วเธอก็เห็นพวกเขา เด็กๆที่เธอเห็นจากหน้าต่างพวกเขายืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ใบหน้าของพวกเขาเบี้ยวในรอยยิ้มที่กว้างเกินไปดวงตาของพวกเขากลวงเปล่าแต่ส่องประกายสีเขียวคล้ำยินดีต้อนรับพวกเขาพูดพร้อมกัน น้ำฝนรู้สึกได้ถึงความเย็นที่ค่อยๆคลืบคลานขึ้นตามตัวเธอพยายามถอยหลังแต่เท้าของเธอถูกยึดไว้ด้วยรากไม้ที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน เรารอเธอมานานแล้วเสียงหนึ่งดังขึ้น น้ำฝนหันไปและเห็นชายชรา แต่เขาดูแตกต่างไปจากเดิมร่างกายของเขาคล้ายกับต้นไม้มากกว่ามนุษย์กิ่งไม้งอกออกมาจากแขนขาของเขาดวงตาของเขาคือช่องว่างมืดๆที่ดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือโลกของเราเขาพูดด้วยเสียงที่ก้องกังวานในหัวของน้ำฝนและเร็วๆนี้มันจะกลายเป็นโลกของเธอเช่นกัน น้ำฝนรู้สึกได้ถึงความหวาดกลัวที่ท่วมท้นเธอพยายามกรีดร้องแต่เสียงของเธอถูกกลืนหายไปในอากาศ และแล้วเธอก็ได้ยินเสียง เสียงที่คุ้นเคย น้ำฝน เสียงนั้นดังขึ้นจากที่ไกลมันคือเสียงของแม่ น้ำฝนหันไปมองและเห็นแสงสว่างเจิดจ้าที่ปลายป่า อย่าไป เสียงชายชราดังขึ้น ที่นี่คือบ้านของเธอ แต่เสียงของแม่ดังขึ้นอีกครั้ง น้ำฝน กลับบ้านกันเถอะ น้ำฝนรู้สึกได้ถึงการต่อสู้ภายในใจ ส่วนหนึ่งของเธอต้องการวิ่งไปหาความสว่างนั้น แต่ส่วนอีกหนึ่งรู้สึกว่าป่านี้คือที่ที่เธอควรอยู่ เลือกเถอะ เสียงชายชราดังขึ้น ระหว่างโลกของเราหรือโลกที่เธอจากมา น้ำฝนเหลือบมองไปที่เด็กๆ พวกเขายืนนิ่งมองเธอด้วยรอยยิ้มที่กว้างขึ้นเรื่อยๆ และแล้วเธอก็รู้สึกได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง มันคือความทรงจำ ความทรงจำของเธอของครอบครัวของเพื่อนๆของทุกสิ่งที่เธอรัก น้ำฝนหลับตาและในความมืดนั้นเธอเห็นภาพของแม่ที่กำลังยืนรอเธออยู่ที่ขอบป่า แม่ น้ำฝนกระซิบ และแล้วเธอก็รู้ว่าต้องทำอะไร น้ำฝนลืมตาขึ้นดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ฉันไม่อยู่กับพวกคุณ เธอพูดด้วยเสียงที่สั่นไหว เสียงกระซิบในหัวของเธอดังขึ้นทันที เธอเป็นส่วนหนึ่งของเราแล้ว ไม่ น้ำฝนตะโกน ฉันไม่ใช่ และแล้วเธอก็รู้สึกได้ถึงความเจ็บปวด รากไม้ที่รัดเท้าเธอเริ่มงอกขึ้นมาคลุมตัวเธอ น้ำฝนรู้สึกได้ถึงความเย็นที่ค่อยๆคลืบคลานขึ้นตามขา น้ำฝน เสียงแม่ดังขึ้นอีกครั้ง น้ำฝนเหลือบมองไปที่แสงสว่าง และรู้ว่าต้องทำอะไร เธอโน้มตัวลงไปและใช้มือที่เริ่มแข็งกระด้างของเธอดึงรากไม้ออกจากเท้า ความเจ็บปวดทำให้เธอแทบจะกรีดร้อง แต่เธอทนไว้ เธอหนีไม่รอด เสียงชายชราดังขึ้น น้ำฝนไม่สนใจ เธอดึงรากไม้ออกทีละอัน และเริ่มก้าวไปข้างหน้า เด็กๆที่ยืนอยู่รอบตัวเธอเริ่มร้องเพลง เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆจนแทบทะลุหู แต่น้ำฝนไม่ยอมหยุด เธอก้าวไปข้างหน้า ทุกก้าวรู้สึกหนักหน่วง ร่างกายของเธอเริ่มเปลี่ยนไปเปลือกไม้เริ่มคลุมตัวเธอ น้ำฝน เร็วขึ้น เสียงแม่ดังขึ้น น้ำฝนรู้สึกได้ถึงน้ำตาไหลลงแก้ม แต่เธอยังคงเดินต่อไป และแล้วเธอก็เห็นแสงสว่าง มันอยู่ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แต่ร่างกายของเธอก็หนักขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน หยุด เสียงชายชราดังขึ้น นี่คือบ้านของเธอ ไม่ น้ำฝนกระซิบ บ้านของฉันอยู่ตรงนั้น และด้วยความพยายามสุดท้าย เธอก็วิ่ง วิ่งไปหาความสว่าง วิ่งไปหาแม่ วิ่งไปหาชีวิตเดิมของเธอ และเมื่อเธอเกือบจะถึง เธอรู้สึกได้ถึงมือที่แข็งแรงจับเธอไว้ น้ำฝน เสียงนั้นคือเสียงของแม่ และแล้ว ทุกอย่างก็สว่างจ้า น้ำฝนลืมตาขึ้น เธอนอนอยู่บนเตียง แสงแดดยามเช้าส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา น้ำฝน ตื่นแล้วหรือยัง เสียงแม่ดังมาจากห้องข้างๆ น้ำฝนมองลงไปที่มือของตัวเอง ไม่มีรอยแดง ไม่มีเปลือกไม้ เธอลุกขึ้นและเดินไปที่หน้าต่าง ป่ายังคงอยู่ตรงนั้น ดูสงบและปกติ แต่ในใจของน้ำฝน เธอรู้ว่ามันไม่เคยปกติ และอาจจะไม่ปกติตลอดไป เธอมองไปที่ป่าและรู้สึกได้ถึงเสียงกระซิบสุดท้าย เราจะรอเธอ น้ำฝนยิ้มและปิดหน้าต่าง เธอรู้ว่าป่านั้นจะยังคงอยู่ตรงนั้น แต่เธอเลือกที่จะอยู่ที่นี่ กับแม่ กับชีวิตของเธอ และกับความทรงจำของคืนที่เธอเกือบจะหายไป ตลอดกาล